ไล่ล่า ปีศาจร้าย สุดโหด ฝนตกพรำๆตั้งแต่เช้า จนกระทั่งค่ำก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆ เสียงกบเสียงเขียด ต่างพากันร้องรำทำเพลงกันอย่างร่าเริงตาแจ้งชายวัย40ต้นๆ เดินถือฉมวก พร้อมกับสะพายข้องลูกโต และคาดไฟแบตเตอรี่ที่สว่างจ้าไว้ที่หน้าผาก แล้วออกเดินตากฝนมุ่งหน้าไปตามเสียงกบเสียงเขียด ที่กำลังร้องระงมอยู่กลางทุ่งที่เจิงนองไปด้วยน้ำ แสงไฟสาดส่องไปตามองศาของใบหน้า ตาแจ้งสังเกตเห็นแสงไฟหลายดวง กระจัดกระจายไปตามทุ่งนา นั่นมันเป็นเรื่องปกติของชาวบ้าน ที่ฝนตกก็จะออกมาจับกบจับอึ่งอ่างกัน ดังนั้นแกจึงไม่ได้สนใจอะไรมากมายนัก ตาแจ้งเดินย่องไปตามคันนาที่มีหญ้าสีเขียวเข้มปกคลุมอยู่ ทั้งกบทั้งอึ่งอ่างโผล่หน้ากันสลอน ตาแจ้งใช้ฉมวกเลือกแทงแต่ไอ้ที่ตัวโตๆเท่านั้น คืนนี้คงได้หลายกิโลแน่ๆ เดี๋ยวทำแล้วแบ่งเอาไปขายคงได้หลายบาท ตาแจ้งคิด พลางก้มหน้าก้มตา แทงกบแทงอึ่งอ่างอย่างเมามัน จนเวลาล่วงเลยเข้าสู่ยามดึกสงัด ตาแจ้งเงยหน้ามาก็ไม่เห็นแสงไฟของเพื่อนบ้านแล้ว โห กลับบ้านกันหมดแล้วหรือวะ ตาแจ้งพึมพำเบาๆ แล้วบ่ายหน้ากลับบ้าน แต่ก็ยังส่องไฟมองหากบไปตามคันนาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ไฟแบตเตอรี่ก็เริ่มอ่อนแสงลงเรื่อยๆ แต่ตาแจ้งก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร เพราะคุ้นเคยกับพื้นที่ดี ถึงไม่มีไฟก็ยังกลับบ้านได้สบาย กลัวก็แต่งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็เท่านั้น และแล้วไฟก็ดับลงจริงๆ แกจึงใช้ฉมวกตีหญ้านำทาง เพื่อไล่งูไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง แกเดินมาถึงต้นมะขามใหญ่ ที่ขึ้นอยู่บนโคกเล็กๆ กลางท้องนา ที่ชาวบ้านมักใช้ร่มเงาหลบร้อนเวลามาทำไร่ไถนา ตาแจ้งเดินสะพายข้องที่หนักอึ้งไปด้วยกบกับอึ่งอ่าง ผ่านเงาคลึ้มอย่างไม่ได้ระแวงหรือระวังใดๆ ทันใดนั้นมีร่างดำทะมึนโผล่มาจากเงามืดหลังต้นมะขามมันกระโดดเข้าหาตาแจ้งทางด้านหลังโดยใช้ขาสองข้างเหยียบไปบนบ่าตาแจ้งส่วนแขนทั้งสองของมันกอดรัดส่วนหัวไว้ แล้วก้มลงฝังเขี้ยวไปที่เส้นเลือดใหญ่ทันที ตาแจ้งร้องลั่นตาเหลือกลานแกล้มทั้งยืนจนน้ำกลางทุ่งแตกกระจายเลือดไหลทะลักปะปนไปกับน้ำที่ขุ่นคลักไปด้วยโคลนตมและในเฮือกสุดท้ายตาแจ้งพลิกตัวขึ้นมามองหน้าไอ้ฆาตกรโหด และสิ่งที่แกเห็นคือร่างดำทะมึนที่กำลังยืนแยกเขี้ยวที่แหลมคม มองมาที่แกอย่างดุร้าย ดวงตาหลีเล็ก เรียวยาวของมันมีสีแดงฉานซึ่งมองเห็นได้อย่างชัดเจนแม้อยู่ในความมืด ไอ้ฆาตกรยามวิกาลมีขนขึ้นรกรุงรังไปทั้งตัวแขนยาวลงมาเกือบถึงพื้นแต่ขาสั้นกุด ส่วนลำตัวยาวยืดดูสัดส่วนจะไม่สมดุลกันเลย ตาแจ้งข่มความเจ็บปวดพยายามกระเสือกกระสนหนีตาย แต่เรี่ยวแรงก็ดูจะหดหายไปเรื่อยๆ เพราะเลือดที่ไหลทะลักเมื่อแกออกแรงดิ้นหนี และแล้วสิ่งที่ตาแจ้งเห็นในช่วงเวลาสุดท้ายของลมหายใจก็คือไอ้ปีศาจร้ายตวัดมือที่มีเล็บยาวและแหลมคมเข้าใส่ท้องของแก เสียงดังสวบพร้อมกับกระชากมือกลับขึ้นมาโดยมีลำไส้ติดขึ้นมาเป็นพวง และแล้วดวงวิญญาณของตาแจ้งก็หลุดลอยออกจากร่างทันที รุ่งสาง ยายสายเมียตาแจ้งวิ่งกระหืดกระหอบไปบ้านกำนันหมาย กำนันกำนันตื่นหรือยังช่วยตามหาตาแจ้งให้หน่อย ยายสายตะโกนเรียกกำนันที่หน้าบ้านด้วยเสียงหอบเหนื่อย เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ กำนันตะโกนตอบในขณะที่มุดมุ้งออกมาอย่างร้อนรน แล้วรีบล้างหน้าล้างตาพอลวกๆแล้วตะโกนถามยายสาย ตาแจ้งหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ละยายสาย ก็เมื่อคืนแกออกไปหากบ แล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยจ้ะ เมื่อสิ้นเสียงบอกเล่าของยายสาย กำนันหมายก็หยิบผ้าขาวม้าเอามาคาดเอวแล้วหันไปคว้าปืนที่พิงอยู่ข้างฝาบ้าน แล้วเผ่นผึงลงมาทันที เดี๋ยวข้าจะไปขอแรงชาวบ้านหนุ่มๆออกตามหายายสายกลับไปรอฟังข่าวที่บ้านแล้วกัน พอพูดจบกำนันก็วิ่งออกไปทันที พวกชาวบ้านที่ออกหากบเมื่อคืนที่ผ่านมาก็บอกตำแหน่งที่เห็นตาแจ้งกับกำนันแล้วพากันออกตามหา และไม่นานนัก กำนันกำนันเจอแล้วเจอแล้ว เสียงทิดต้นตะโกนเรียกมาจากท้องนาใกล้โคกต้นมะขาม กำนันพร้อมกับชาวบ้านพากันวิ่งกรูเข้าไปหาและสิ่งที่ทุกคนเห็นมันช่างเป็นภาพที่น่าสลดหดหู่และสยดสยองจริงๆร่างของตาแจ้งนอนจมอยู่ในน้ำที่มีเพียงส่วนหน้าที่มีดวงตาเบิกโพลงอย่างคนที่กลัวและตกใจสุดขีดและส่วนท้องที่เป็นแผลเวอะหวะจากการฉีกดึงลอยอยู่ปริมน้ำ และลำไส้หายไปเกือบทั้งหมด มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยกำนันเอ่ยขึ้นอย่างตื่นตระหนกระคนสงสัย หมู่บ้านเราไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลย ทิดต้นกล่าวเสริม เอาเอาทุกคนช่วยกันยกศพตาแจ้งไปที่วัดหน่อยเดี๋ยวข้าจะไปแจ้งข่าวให้ยายสายรู้กำนันเอ่ยกับชาวบ้านเพราะสมัยก่อนไม่มีหน่วยกู้ภัยเหมือนสมัยนี้ ทุกอย่างจึงต้องช่วยกันเอง และจากการตายของตาแจ้ง ทำให้ชาวบ้านหวาดผวา ไม่กล้าลงจากเรือนในเวลามืดค่ำและหลังจากเสร็จพิธีบำเพ็ญกุศลตามศาสนาของตาแจ้งแล้วกำนันก็เรียกลูกบ้านประชุมทันที ในเวลาบ่ายแก่ๆชาวบ้านต่างพากันมาที่บ้านกำนันหมายเพื่อเข้าประชุมอ้าว มากันครบแล้วใช่ไหมกำนันเอ่ยถาม มาครบทุกบ้านแล้วกำนัน งั้นข้าเริ่มเลยแล้วกันนะ ข้าว่าจากสภาพศพตาแจ้งไม่น่าจะใช่เสือเพราะหมู่บ้านเราไม่เคยมีเสือเข้ามาแล้วอีกอย่างถ้าเป็นเสือมันคงไม่กินแค่ตับไตไส้พุงหรอก ไหนใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างลองว่ามาสิ หรือว่ามันเป็นพวกผีปอบผีกระหังละกำนัน ทิดต้นเอ่ยขึ้น ถ้าเป็นภูตผีปีศาจพวกเราจะเอายังไงกันดีหมู่บ้านเราก็มีแค่หมอยาธรรมดาเท่านั้นหมอผงหมอผีที่จะปราบมันก็ไม่มี กำนันพูดอย่างหนักใจ กำนันกำนัน เมื่อหลายวันก่อนข้าออกไปหาหน่อไม้ที่ชายป่าข้าเห็นคนใส่เสื้อผ้าเหมือนฤาษีนั่งสมาธิอยู่นะถ้าเราไปขอให้ช่วยบางทีท่านอาจจะมีวิชาอาคมพอช่วยเราได้นะ อ้าวทำไมเองเพิ่งมาบอกว่าทิดแม้น ข้าลืมนะพ่อกำนันตกใจกับการตายของตาแจ้งข้าเลยยังไม่ได้บอก เอองั้นเองรีบพาข้าไปเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวจะมืดจะค่ำซะก่อน ไปรีบไป นี่ก็ผ่านมาตั้ง 3-4 วันแล้วถ้าเกิดท่านย้ายที่พักจะหาท่านไม่เจอมันจะยุ่งกันใหญ่ ส่วนคนอื่นๆก็แยกย้ายกันไปทำงานทำการของตัวเองได้เลยเดี๋ยวมีอะไรข้าจะแจ้งข่าวไป ขอข้าไปด้วยคนนะกำนัน เอาก็ได้ทิดต้นไปกันหลายคนก็ดีจะได้ช่วยกันขอร้องให้ท่านมาช่วยพวกเรา ว่าแล้วทิดแม้นก็เดินนำกำนันและทิดต้นไปยังชายป่าที่มันเห็นฤาษีเมื่อ4 วันก่อนทันที ทั้งหมดเดินตามทิดแม้นมาถึงชายป่าที่มันเห็นฤาษีนั่งสมาธิอยู่แต่ตอนนี้ไม่ปรากฏมีใครอยู่เลยมีเพียงรอยต้นหญ้าที่แบนราบและรอยเถ้าถ่านกองเล็กๆเท่านั้น นั่นไงไม่ทันเลยท่านคงไปแล้ว แล้วทีนี้จะไปหาหมอผีที่ไหนล่ะ กำนันเอ่ยอย่างหนักใจ ปะงั้นกลับบ้านกันก่อนเดี๋ยวค่อยหาทางกันใหม่ ช่วงนี้ก็ให้ทุกคนระวังตัวกันมากๆแล้วกันอย่าออกไปไหนยามค่ำคืนล่ะ ถึงกำนันไม่บอกก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรกันแล้ว เมียฉันน่ะยิ่งกลัวกว่าใครๆไม่กล้าลงเรือนแม้แต่ตอนกลางวันแสกๆเวลาจะหุงหาอาหารแต่ละทีต้องให้ฉันไปยืนเฝ้า ทิดต้นเอ่ยพร้อมกับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ พลางก้าวขาเดินตามกำนันไปติดๆสามคนเดินตามกันมาบนคันนาเล็กๆในขณะที่พระอาทิตย์ลับทิวไม้ไปแล้วความสลัวเริ่มคืบคลานเข้ามา ทุกคนต่างก้าวเดินอย่างเร่งรีบเพื่อแข่งกับเวลาและแล้วทิดแม้นที่เดินอยู่หน้าสุดก็หยุดการเดินอย่างกระทันหันทำให้คนที่เดินตามมาเบรกไม่ทันชนกันจนตกลงไปในท้องนา ทำเอาเปียกปอนไปตามๆกัน จะหยุดทำไมล่ะทิดแม้น กำนันเอ่ยถามในขณะที่ก้าวปีนขึ้นบนคันนา ทิดแม้นไม่ตอบแต่จ้องมองเขม็งไปเบื้องหน้าอย่างหวาดกลัว กำนันกับทิดต้นมองตามสายตาทิดแม้นไป พลันพวกเขาก็เห็นร่างสูงใหญ่กำลังเดินฝ่าความสลัว มุ่งหน้ามาทางพวกเขาอย่างรวดเร็ว ทุกคนหันซ้ายหันขวามองหาอาวุธ เพราะตอนนี้ทุกคนมีแต่มือเปล่าๆ ท่อนฟืนสักท่อนยังไม่มีติดมือมา กำนันกำนัน เอาไงดี ทิดแม้นถามขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือ พร้อมกับสละให้กำนันยืนอยู่หน้าสุด ใจเย็นๆ เรามีกันตั้ง3 คนอย่ากลัวอย่ากลัว ทิดต้นเอ่ยขณะที่ยืนแอบอยู่หลังสุด โดยมีทิดแม้นแทรกตัวมายืนอยู่ตรงกลาง ด้วยความเป็นผู้นำหมู่บ้าน กำนันหมายไม่กล้าแสดงความกลัวให้ทุกคนเห็น แม้ภายในใจอยากจะวิ่งออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดก็ตาม ตอนนี้ร่างสูงใหญ่เดินเข้าใกล้มาเรื่อยๆ จนเหลือระยะไปถึง 20 เมตร จากลักษณะการเดินดูไม่คุ้นตาเลย และพอร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้ จนพอมองเห็นหน้าตากันแล้ว จึงรู้ว่าบุรุษหนุ่มไม่ใช่คนในหมู่บ้านแน่นอน สวัสดีทุกคน หนุ่มแปลกหน้ายกมือไหว้คนทั้งหมด พร้อมเอ่ยทักทาย 3 คนยกมือรับไหว้อย่างลนลาน เพราะมัวแต่ตกอยู่ในความหวาดกลัวนั่นเอง ดูจากหน้าตา น่าจะอายุราวๆ40 ต้นๆเห็นจะได้ นี่จะไปไหนล่ะ ตอนมืดๆค่ำๆอย่างนี้มันอันตรายนะ กำนันเอ่ยถาม ข้าชื่อเอี่ยม เป็นหมอผีประจำหมู่บ้านยางดงที่อยู่ฝั่งกระโน้น หมอเอี่ยมพูดพร้อมชี้มือบอกทิศทาง พอดีเมื่อคืนในหมู่บ้านของข้า มีคนถูกฆ่าตาย มันควักไส้ควักพุงไปกินจนหมด พอทุกคนได้ยินที่หมอเอี่ยมเล่ามาถึงตรงนี้ ทั้งหมดถึงกับหันหน้ามองหน้ากันอย่างตื่นตระหนก กำนันเล่าเรื่องที่ตาแจ้งตายให้หมอเอี่ยมฟัง แล้วชักชวนหมอเอี่ยมเข้าไปพูดคุยต่อที่บ้านของกำนัน แล้วทำไมหมอเอี่ยมเดินมาทางหมู่บ้านของพวกเราล่ะ กำนันเอ่ยถามขณะที่ยกขันน้ำฝนมาให้หมอเอี่ยม ข้าตามรอยมันมาตั้งแต่เช้าแล้ว ดูมันฉลาดน่าดู มันพาข้าวกไปวนมาจนค่ำ พอดีเดินออกมาจากชายป่าก็เห็นพวกกำนันเดินอยู่น่ะ ก็เลยกะจะมาถามไถ่ หมอเอี่ยมตอบ หลังจากกินน้ำอย่างหิวกระหาย กำนันพยักหน้าช้าๆ แล้วต่อจากนี้หมอเอี่ยมจะทำยังไงล่ะ ข้าคิดว่ามันอาจจะกลับมาที่นี่อีก เราต้องหาเหยื่อล่อ เพื่อให้มันออกมา เหยื่อเหรอ กำนันถาม ใช่ ถ้าเราตามมันก็จะหลบหลีกอยู่อย่างนี้ แล้วใครจะยอมเป็นเหยื่อล่ะ กำนันพูด พลางหันมามองทางทิศต้นกับทิศแม้น แล้วสองคนก็พร้อมใจกันชี้มือมาทางกำนันหมาย แหม อย่างนี้ละไวเชียวนะ กำนันหมายพูด พร้อมกับเขวี้ยงค้อนไปวงใหญ่ ไม่ต้องกลัว ข้าจะให้ยันหนังเหนียวติดตัวไป ถึงมันกัดยังไงก็ไม่เข้าหรอก ถ้าเป็นยันหนังเหนียว หมอเอี่ยมไม่ต้องให้หรอก กำนันน่ะหนังเหนียวอยู่แล้ว พอที่ต้นพูดจบก็ต้องกระโดดให้ห่างเท้ากำนัน ที่เหวี่ยงวืดเกือบเข้าสีข้าง เดี๋ยวเดี๋ยว ข้าจะให้เอ็งแหละไปเป็นเหยื่อ ทิดต้นถึงกับยิ้มแหย่ พร้อมกับยกมือไหว้ปลกปลก หมอเอี่ยมใช้โคกมะขามใกล้ที่ตาแจ้งตายเป็นที่หลบซ่อนตัวเพื่อทำพิธี แล้วให้กำนันเดินหากบอยู่แถวแถวนั้น ส่วนกำนันถึงจะมียันกันภัย แต่ก็ไม่ได้กันผี กลัวไอ้ตัวประหลาดก็กลัว กลัวผีตาแจ้งก็กลัว ทำไมต้องเป็นกำนันในหมู่บ้านนี้วะ เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้จะลาออกแล้ว กำนันคิด พลางก้าวเดินไปบนคันนาด้วยขาอันสั่นเทา สายลมอันเยือกเย็นพัดมาอ่อนๆ แต่มันสะท้านไปถึงไขสันหลัง เวลาที่คืบคลานแสนเชื่องช้า กำนันเดินจนเมื่อย ก็ไม่มีทีท่าว่าไอ้ตัวประหลาดจะออกมา แกจึงนั่งลงบนคันนา ทันใดนั้น แกก็เห็นเงาดำกระโดดวูบข้ามหัวไป แกจึงหันกวับมองตามทันที และแล้วแกถึงกับขนลุกซู่ เพราะไอ้เงาดำที่มีรูปร่างกึ่งลิงกึ่งหมาป่า มันหันหน้ามามองแก พร้อมแยกเขี้ยวขาวโพลน แล้วทะยานเข้าหาแกทันที กำนันเกร็งข้อเต็มกำลัง พร้อมกับยกฉมวกขึ้นแทงสวนร่างดำทะมึนเต็มแรง แต่คุณพระ ด้ามฉมวกที่ทำจากไม้ลวกหักสะบั้น มันไม่สามารถหยุดยั้งไอ้ปีศาจร้ายได้เลย ร่างดำทะมึนโถมเข้าใส่กำนัน จนร่างล้มตึงอย่างไม่เป็นท่า มันไม่รอช้า กระโดดเข้าหากำนัน พร้อมอ้าปากฝังคมเขี้ยวลงบนคอ แต่ทว่าคมเขี้ยวของมันไม่ระคายผิวเลย ไอ้ปีศาจร้ายไม่ละความพยายาม มันยกแขนที่ยาวเกือบถึงพื้นขึ้น พร้อมกางมือ และแล้วกรงเล็บอันยาวและแหลมคมก็ค่อยๆยาวโผล่ออกมา แล้วมันก็แทงพรวดเข้าใส่ท้องกำนันอย่างแรง และรวดเร็วกำนันเกร็งท้องรับ มือไอ้ผีร้ายถึงกับกระเด้งกระดอนกลับ แต่ตอนนี้ กำนันถึงกับนอนจุกแอก เวลาที่ไอ้ปีศาจร้ายเข้าจู่โจมกำนันไม่ถึง2 นาที แต่ความรู้สึกกำนันดูมันเนิ่นนานมาก เมื่อไหร่หมอเอี่ยมจะเข้ามานะ กำนันได้แต่คิดด้วยไม่มีเสียงที่จะร้องขอความช่วยเหลือ เพราะความจุกเสียดที่ท้อง ไอ้ปีศาจร้ายเตรียมทะยานเข้าหากำนันอีกครั้ง แต่ทว่าตอนนี้ร่างมันถูกตรึงด้วยเชือกเส้นใหญ่ที่มาตอนไหนกำนันก็ไม่เห็น ลุกขึ้นไหวไหมล่ะกำนัน ทิดต้นกับทิดแม้นมาช่วยกำนันหน่อย แล้วสองหนุ่มก็เข้ามาพยุงกำนันลุกขึ้นพร้อมกับถอยห่างออกมา หมอเอี่ยมนั่งลงตรงหน้าไอ้ปีศาจร้ายพลางว่าคาถา แล้วหัวแส้ในมือไปที่ร่างมันเสียงแส้กระทบกับร่างเสียงดังกวับกวับ และเกิดประกายไฟแลบออกมาทุกครั้งที่แส้กระทบร่าง และแล้ว ร่างไอ้ปีศาจก็แตกสลาย กลายเป็นดวงไฟเรืองแสงสีเขียวลอยออกไป ปล่อยให้เชือกเส้นใหญ่ล่วงหล่นกองอยู่กับพื้น ไป รีบตามมันไป หมอเอี่ยมตะโกนอย่างร้อนรน พลางก้มลงหยิบเชือกและถือย่ามวิ่งตามดวงไฟไปอย่างกระชั้นชิด ดูเหมือนมันจะลอยไปทางที่ฉันเห็นฤาษีนะกำนัน ทิดแม้นเอ่ยขึ้น เออใช่ไปรีบวิ่งตามหมอเอี่ยมเร็ว แล้วทั้งหมดก็เร่งฝีเท้าตามดวงไฟไป และแล้วดวงไฟสีเขียวก็หายเข้าไปในป่า หมอเอี่ยมวิ่งนำหน้าทุกคนเข้าไป พลันแกก็ต้องหยุดชะงักเมื่อตรงเบื้องหน้าปรากฏร่างชายชราในชุดฤาษีเก่าๆหนวดเคราสีขาวยาวรุงรังมือดำคล้ำด้วยคราบฝุ่นกำลังถือดวงไฟสีเขียวไว้แน่น มึงกล้าลองดีกับกูใช่ไหม ไอ้หมอผีกระจอก ฤาษีกล่าว ทั้งที่ยังนั่งหลับตา ทำไมฤาษีต้องฆ่าคน หมอเอี่ยมเอ่ยเสียงต่ำ ก็มันคืออาหารของข้า หยุดสร้างบาปได้แล้ว อย่าแสหาเรื่อง ฤาษีเฒ่าพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด แล้วมันก็เริ่มร่ายคาถา และแล้วเสียงลมก็พัดมาอย่างรุนแรงจนต้นไม้ไหวเอ็นทำท่าจะโค่นลงมาให้ได้ แล้วฝนที่ไม่มีทีท่าจะตกมาก่อน ก็เทกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตา ทุกคนถอยไป หมอเอี่ยมตะโกนสั่ง พลางลงนั่งประจันหน้ากับฤาษีชรา กำนันกับสองหนุ่มต่างพากันถอยหลังไปแอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ที่พวกเขามั่นใจว่าแข็งแรงพอ และด้วยความอยากรู้ ทุกคนจึงพยายามชะเง้อหน้าออกมามอง หมอเอี่ยมว่าคาถาชั่วครู่ เสียงลมและสายฝนก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง แล้วแกก็เอื้อมมือไปดึงต้นหญ้าเล็กๆ ที่ขึ้นอยู่รอบๆตัวแก แล้วร่ายเวทมนต์และเป่าพรวดลงไป พร้อมกับโยนขึ้นไปในอากาศ ทันทีที่ต้นหญ้าพ้นมือหมอเอี่ยม มันก็กลายเป็นลูกไฟเล็กๆหลายร้อยหลายพันดวง พุ่งตรงเข้าหาฤาษีอย่างรวดเร็ว ฤาษีชราไม่ยอมแพ้ มันกำดินขึ้นมาพลางว่าคาถาแล้วโยนใส่ลูกไฟทันที พลันลูกไฟก็มอดดับสนิท มีอะไรดีอีก วักขึ้นมา ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฤาษีจอมอาคมอ้าปากหัวเราะอย่างสะใจ หมอเอี่ยมรอจังหวะอยู่แล้ว ก็เกลี้ยงด้ายอาคมเส้นเล็กๆเข้าใส่ฤาษีโหดทันที เส้นด้ายเหมือนมีชีวิต ส่วนที่ลอยคว้างอยู่กลางอากาศก็พุ่งดิ่งเข้าลำคอฤาษีเฒ่า ขณะที่มันอ้าปากหัวเราะ ฤาษีโหดถึงกับตาเหลือกลาน พยายามสำรอกเอาเส้นด้ายออกมา แต่ก็ไม่เป็นผล และส่วนที่ตกลงพื้นก็คืบคลานเข้าหาทางทวารหนักอย่างรวดเร็ว แล้วชอนไชเข้าสู่ร่างกาย พร้อมพุ่งตรงเข้าทำลายหัวใจไอ้ฤาษีฆาตกรทันที มันถึงกับลงนอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด และเพียงอึดใจร่างฤาษีก็แน่นิ่งไป และทันใดนั้น ร่างกายของมันก็แปลเปลี่ยนเป็นแห้งกรังเหมือนผีตายซาก จบสิ้นเสียทีฤาษีสายดำที่ชอบเลี้ยงผีเพื่อทำร้ายผู้คน แล้วหมอเอี่ยมก็จัดการเผาร่างฤาษีชราจนมอดไหม้ นี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดี ไม่ถูกผีหลอก